さあ、行きますよ。
สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิวคาเมเดอร์คิบะคอมือแปลงร่างทัตสึลอตสำหรับไอเทมชิ้นนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของคาเมเดอร์คิบะที่จะทำให้เขาสามารถใช้ร่างสุดยอดได้ในชื่อว่าคาเมเดอร์คิบะ Emperor Form ชุดนี้ผมก็ได้มาแบบนอกกล่อง แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลยสำหรับรูปร่างของทัตสึลอตก็จะเป็นมังกรที่มีสีทองด้านบนก็จะมีสัญลักษณ์ที่เรียกว่า Imperial Slot ที่จะมีลักษณะเหมือนกับรูเล็ตและรายละเอียดในมุมต่างๆ สวิตช์ปิดเปิด ในส่วนด้านท้ายก็สามารถเอาไว้เชื่อมต่อกับอาวุธต่างๆได้ ด้านล่างก็จะมีช่องใส่ถ่านแล้วก็นกหวีดที่สามารถดึงออกมาได้ นกหวีดสำหรับการเรียก Tatsulot ออกมาจากแคสเซิลโดรัน สำหรับลูกเล่นของ Tatsulot ก็คือ เมื่อดึงที่ส่วนหัว สัญลักษณ์ที่ตัว Imperial Slot ก็จะเปลี่ยนไปเป็นรูปต่างๆ ที่มีด้วยกัน 4 แบบตามรูปแบบการใช้ท่าไม้ตาย แบบแรกก็คือ Wake Up Fever กาลูลุ Fever บัชชา Fever และ Dogga Fever และก็ลองเทียบขนาดกับคีย์แบทที่ 3 อุปกรณ์อีกชิ้นที่มาด้วยก็คือฐานข้อมือที่มาในธีมสีแดงถ้าเอาแบบครบชุดสายรัดจะต้องมีห่วงมาด้วยนะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนก็มักจะมองข้ามไปก็คือ ตัวฐานถ้าเราสังเกตกันดีๆ ตรงส่วนปลายก็จะต้องมีเขี้ยวขึ้นมาด้วย แต่ของผมที่ได้มาก็หักไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ต้องยอมรับกันเลยว่า ผมไม่เคยเล่นตัวนี้มาก่อน ก็เลยไม่รู้ ตอนซื้อก็เลยไม่ได้สังเกตกัน แต่จริงๆ ถึงหักไปก็ยังพอเล่นกันได้ปกติอยู่ และเมื่อใส่ Tatsulot เข้ากับฐานก็จะมีรูปแบบประมาณนี้ และการดึงออกก็ให้กดปุ่มที่ช่วงท้าย แล้วเราก็มาลองฟังเสียงต่างๆกันดู
さあ、行きますよ。
เมื่อดึงที่ส่วนหัวก็จะเป็นการเล่นบทพูดของ Tatsulot ที่จะมีด้วยกันทั้งหมด 10 แบบ
ごきげんよう。ドラマティックにいきましょう。ふわっとな気分。お待たせしました。ぐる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 。テンションフォルテッシモ。
今宵はあなたのために。さあ、行きますよ。どいてください、キバットさん。ぐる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 。
แล้วเราก็มาลองแปลงร่างกันดูเลย
さあ、行きますよ。変身。
และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Kiva Emperor Form ซึ่งเสียงก็จะมีอีกแบบที่ไม่มีคำพูดว่าเฮนชินด้วย และเมื่อดึงส่วนหัวของ Tatsulot ก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายที่มีด้วยกันทั้งหมด 4 แบบ
バッシャーフィーバー。ドッカフィーバー。ガルルフィーバー。ウェイクアップフィーバー。バッシャーフィーバー。ドッカフィーバー。ガルルフィーバー。ウェイクアップフィーバー。
ถ้าเราดึงส่วนหัวติดกัน 4 ครั้งก็จะเป็นเสียงรูปแบบพิเศษ ถัดมาก็จะเป็นเสียงการเอา Tatsulot ไปติดบนอาวุธต่างๆ ซึ่งผมก็ไม่มีนะครับ เลยขอใช้การกดปุ่มไปแทน และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของข้อมือแปลงร่าง Tatsulot ก็เรียกว่ามีลูกเล่นไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับส่วนตัวผมก็ชอบตรงที่มีบทพูดของ Tatsulot ด้วย มันก็ทำให้ดูมีอะไรมากกว่าจะเป็นแค่เสียงเอฟเฟกต์นะครับสำหรับ Tatsulot ชิ้นนี้หากันได้ไม่ยาก ผมก็เจอคนเอามาปล่อยกันบ่อยๆ แต่ส่วนใหญ่ที่จะหายไปก็คือนกหวีดที่อยู่ข้างใต้ และก็ตัวเขี้ยวบนฐานข้อมือที่ผมว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะหักกันนะครับ เพราะมันดูหักง่ายกันเหลือเกิน ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ